สวัสดีครับผมต่อนะครับ มาคลิปนี้ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนจอ Gameboy Advance SP ครับ จาก จอ Brighter เฉยๆเป็น IPS เพราะว่าจอ Brighter มันไหม้ครับ จอเดิมไหม้ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็น จอ IPS อันนี้เป็นจอเวอร์ชัน3นะครับ รองรับเครื่อง101 001 กับ 101 รองรับ เดี๋ยวลอง test กันครับ ปุ่มเร่งไฟ ใช้งานได้ปกติ แต่เสียงเบานะครับ เดี๋ยวต้องแก้เสียงเบา เปลี่ยนจอเปลี่ยน body อันนี้ เขาส่งมาให้ผมทำนะครับ เขาไปเจอคลิปผมใน YouTube ก็เลย สนใจส่งเครื่องมาให้ทำ ผมก็ ยังไม่เคยทำเครื่อง SP นะ ก็เลยบอกเขาว่า เดี๋ยวจะลองทำให้ แต่ก็ช้าหน่อยนะครับ เพราะว่ายังไม่เคยทำนี่ครับ อุปกรณ์ที่ส่งมาก็มีจอ มีฟิล์ม มี body ใหม่ มีแบตใหม่ นี่เรา test ปุ่มก่อนดีกว่า ปุ่ม LR เนี่ยใช้ได้ครับ LR ปกติ ไอ้ตลับเนี่ย ตลับโปเกมอนสีส้มเนี่ย มันจะ test ได้หลายปุ่ม test ระบบชาร์จไปในตัวนะครับ แบตจะหมด นี่ไฟชาร์จติดนะครับ ไฟชาร์จสีส้ม นี่เดี๋ยวต้องเปลี่ยน C เสียง C เสียงเสื่อมสภาพแล้ว นี่ครับ ปุ่มซ้ายขวา ใช้งานได้ Select กดติด Start กดได้ Back ปุ่ม B นี่ครับใช้งานได้ อันนี้เป็นการเทสปุ่มก่อนนะครับ ใช้ได้ทุกปุ่ม ครับเดี๋ยวใกล้ๆเสร็จเดี๋ยวถ่ายดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะถ่าย ตอนกำลังทำด้วยแล้วกันเป็นช็อตๆไปนะครับเป็นช่วงๆไป ครับตอนนี้ก็เปิดฝาหลังออกมาแล้ว ให้ดูสภาพเครื่อง นี่สภาพเครื่องนะครับใหม่มาก สภาพดี ไม่มีฝุ่นอะไรเลย เขาบอกได้มือสองมาเนี่ย สภาพโคตรดีเลยครับ เดี๋ยวเปลี่ยนซีเสียงตัวนี้ เสียงมันเบา แต่ยังได้ยินอยู่แต่มันเบาเกินไป ซีเสื่อมสภาพ นะครับเดี๋ยวผม ลองเทสจอก่อนครับ ว่าจอ IPS ปกติหรือเปล่า ครับตอนนี้ก็เปลี่ยน C เรียบร้อยแล้ว C ตัวนี้ สีเสียง 100U 10 โวลต์ ตัวเดิมเป็น 100U 4 แต่ใช้ 10 แทนกันได้ครับ เดี๋ยวจะเทสให้ดู ตอนนี้เสียงดังกว่าเก่าเยอะครับ ได้ยินนะเล่นแล้วได้ยิน นะครับได้ยิน ไม่เหมือนตอนแรก ที่เปิดแล้วเงียบ ดังเบามาก เดี๋ยวเทส เกมให้ดูเลยดีกว่า จอยังไม่ต้องเปลี่ยน เข้าแล้วครับ ใส่ตลับก่อน ใส่ตลับล็อกมันไว้ก่อน เดี๋ยวหลุด แล้วก็ใส่แบต มาเปิด เดี๋ยวปุ่มหายครับ เดี๋ยวต้องล้างนะครับ ต้องถอดล้างขาลำโพงเนี่ย ตอนนี้เสียงมันดังแล้วแหละ แต่ต้องล้างขาลำโพงอีกหน่อย ผมถอดน็อตตัวกลางนี่ออกด้วย ลำโพงมันเลยกดได้ไม่เต็มที่ บางทีขาลำโพงอ่ะ มันอ่อนไปแล้ว มันต้องดัดขึ้นมาหน่อย ให้มันแตะกับ หน้าสัมผัสของตัวลายเสียงอ่ะ อันนี้ถ้าเล่นในห้องได้ยินนะ แต่ถ้าอยู่กลางแจ้งแบบเสียงคนเยอะๆอ่ะ มันจะไม่ค่อยได้ยิน มันเป็นแบบนี้เนี่ยทุกเครื่อง SP อ่ะ แล้วถ้าจะ ต่อหูฟังก็ต้อง ซื้อ สายเสียบหูฟัง มันจะเสียบเข้าตรงช่องรูชาร์จเนี่ยมั้ง น่าจะใช่ ใช่เนี่ย ช่องรูชาร์จนี่นะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็ต่อกออกเป็นหูฟัง เดี๋ยวผมแถมไม่ให้ก็ได้ครับ ผมสั่งมาอยู่ แต่ไม่ได้ใช้หรอก สั่งมาลองดู เดี๋ยวแถมไม่ให้สายหนึ่ง เดี๋ยวต้องล้างไอ้พวกนี้ด้วยเนี่ย พวกช่องเนี่ย นี่ครับ ดังแล้ว มันดังเท่านี้นะครับ สุดของมันแล้ว ถ้าจะให้ดังกว่านี้ก็ต้องโมแอมอ่ะ แต่ก็อย่าไปโมเลย มันเกะกะแผงข้างในอ่ะ ครับตอนนี้ก็กำลังเทสจอนะครับ ปรับให้แสงมันมืดหน่อยนะ จะได้มองเห็นจอชัดๆจริงๆสีมันไม่ได้สดขนาดนี้นะครับถ้าถ่ายผ่านกล้องสีมันเลยสด ผมไม่รู้มันเป็นอะไรเหมือนกัน ถ้ามองด้วยตา กับจอปกติเนี่ย มันจะไม่สดขนาดนี้ แต่ก็สวยครับ ดีกว่าเก่าเยอะ ของเก่ามัน ดวงจอไหม้ด้านล่างไปหมดแล้ว ซ่อมได้ครับจอแต่ยากมาก เปลี่ยน จบกว่า นี่ครับ นี่คือการเทสจอ เทสก่อนที่จะติดตั้ง สายก็โยงมานี่ ตามนี้เลย เดี๋ยวจะปิดเครื่องก่อนครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลัง นี่ครับ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้ อันนี้สายแพรจอเส้นแรก ที่เข้ามาในบอร์ดจอ ชุดที่2ก่อนที่จะเข้าไปที่ แพรจอ หลักนะครับ อันนี้แพรจอหลัก แพรจอ ชุดแรก แล้วก็สายแพรเข้าจอชุดแรก มาที่ วงจรของมันเนี่ย ตัวแรกก่อนที่จะไป สายหลัก พูดไปพูดมาจะงงนะครับ <laughs> ดูตามภาพอะไรกัน ไอเนี่ยสายจอเส้นแรก มันต้องเข้ามาที่บอร์ดจอก่อน ก่อนที่ โยงสายเข้ามาที่บอร์ดหลักเลยเนี่ย บอร์ดหลัก คือปลั๊กจอปกติของเราเนี่ยครับ ที่เสียบกับจอเดิม ก็จะประมาณ อันนี้น่าจะเป็น V3 ครับ จอเวอร์ชั่นที่3 สามารถใช้ได้กับทั้งจอ ไบเตอร์ แล้วก็จอธรรมดา ใช้ได้ทั้ง PSP คอยที่จะไป PSP เรื่อยเลย ใช้ได้ทั้ง เครื่อง SP 001 แล้วก็ SP 101 ใช้จอตัวนี้ได้ เครื่องนี้ก็เป็น 101 ครับ ใช้ได้ปกติไม่มีปัญหาอะไร ส่วน การตั้งค่าจอนะครับ มันตั้งได้สองแบบ แบบที่ 1 คือ แบบนี้ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู แบบที่ 1 นี่ครับเสียงไม่มีเพราะไม่ได้ใส่ลำโพงนะ แบบที่หนึ่ง คือกดตรงนี้ครับ มันจะเป็น สัมผัสเป็นแบบแผ่นสัมผัสอะเหมือนจอสัมผัสอะกด มันจะเร่งแสง ถ้าแตะแบบเนี้ย มันจะเร่งแสง แล้วก็หรี่ เร่งเร่งเร่งแล้วก็หรี่สุด เดี๋ยวรอภาพมาก่อน นี่ครับเร่งเร่งหรี่ เร่งเร่งถ้าจะตั้งค่าก็กดแช่ไว้ นี่ครับแล้วมันจะขึ้นมาแบบนี้ รายการตั้งค่าจะขึ้นมา ถ้าเราตั้งแล้วเราก็เลื่อนกดแช่หนึ่งครั้งเลื่อน ถ้าจะตั้งก็กด นี่ครับ ตกลงแล้วก็เลื่อน นี่แบบเป็นพิกเซล แบบที่หนึ่งจะชัดหน่อย อันนี้มัน FRM ผมก็ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน นี่ครับก็ประมาณนี้ครับวิธีตั้งจอแบบ กดที่หน้าจอ กับแบบที่สองคือเชื่อมสายเส้นนี้ เนี่ยเชื่อมสายตรงกลมๆเนี่ย มาที่ตัวนี้เดี๋ยว ต้องหาที่ชี้ครับ นี่มาที่ตัวนี้ ไม้จิ้มฟันดีกว่า เหล็กไม่ได้นะเหล็กเดี๋ยวช็อตนะครับ นี่มาที่ขั้วนี้ ขั้ว Q12B นี่เส้นนี้ Q12B นี่ครับ เชื่อมเส้นนี้ ต่อกับเส้นนี้ ของสายแพร นะครับแล้วก็จะมากดปุ่มนี้ได้ เนี่ยกดปุ่มเนี่ย ตอนนี้มันจะกดอะไรไม่ได้เลย เพราะว่ายังไม่ได้ต่อเดี๋ยวผมจะต่อแล้วก็ถ่ายให้ดูทีนึง นะครับตอนนี้ก็ ต่อสายเสร็จเรียบร้อยนะครับ เชื่อมสายสีขาว เข้ากับสายแพรแล้วก็ไปที่ขั้ว Q12B นะครับ ตามคลิปเลยตามภาพ เอาไว้เซตหน้าจออีกปุ่มหนึ่ง ที่ไม่ใช่ปุ่มสัมผัส ตอนต่อสาย ตอนใส่สายแพรเนี่ยต้องระวังครับ ครับเดี๋ยวผมประกอบก่อน แล้วน็อตก็ขันยากซะด้วย มันไม่ใช่ น็อตเหล็กครับ มันเป็นน่าจะเป็นน็อตเลส ซึ่งสนิมมันไม่ขึ้น แล้วมันก็ไม่ดูด กับไขควง พวก body นะครับ พวก body gameboy เนี่ย อย่าไปซื้อร้านที่ขายถูกจนเกินไปนะครับ เพราะว่างานมันจะไม่ค่อย work งานจะทำมาไม่ค่อยดี เนี่ยพวกขอบชิ้นงานเนี่ย มันเก็บมาไม่ดี กล้องไม่โฟกัส มันไปโฟกัสไหนของมันวะเนี่ย เนี่ยครับ พวกขอบพวก ชิ้นงานเนี่ย มันตัดมาไม่ค่อยดี บางทีก็ไม่ค่อยเข้ารูป อ้าวผิดข้างนี่หว่า L อยู่นี่ บางทีเราก็มั่วกันได้นะครับ <laughs> ว่าทำไมมันแหม่งๆวะ นี่ครับข้าง L มันลงร่องหรือเปล่าวะ เนี่ยงานไม่ค่อย work มันจะ ไม่แน่นเหมือนของแท้ เนี่ยมันจะไม่พอดีแบบของแท้เนี่ย ถ้างาน body ถูกเกินไปอ่ะ เบ้ามันหลวม อันนี้ผมใช้อะไรของเก่านะครับ ของเก่าดีกว่า ของเทียมก็เก็บไว้ก่อน แล้วมันก็คอยจะหลุดทีเนี่ย เดี๋ยวไม่มีน็อตขันอีก น็อตขันฝาแบต หลวมไปหมด ขันฝาแบตไว้ก่อนดีกว่า ฝาแบตไหนวะเนี่ย เดี๋ยวน็อต หลุด ขันแม่งไว้ก่อน อ๋ออยู่ แล้วก็มาประกบเครื่องครับ ตอนประกบเนี่ย ไอ้สลัก LR เนี่ย เดี๋ยวผมขอประกบอันนี้ก่อนนานดูแล้วจะนานต้องเล็ง ครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับเครื่องนี้101จอ IPS เปลี่ยน C เสียงก็กลับมาดังปกติแต่ตัว body มันงานไม่ค่อยดีนะครับ งาน body งานหยาบไปหน่อย ดูปุ่มเสียงเด รูลำโพง กระจี้เดียวเองแล้วก็เอียงด้วยเจาะไม่ตรงอีก ตัว body อย่าซื้อที่มันถูกมากครับมันจะได้มาไม่ค่อยดี งานมัน ไม่ละเอียด อันนี้เดี๋ยวก็ชาร์จแบตให้เต็มเลยครับ แล้วก็เล่นได้เลย อย่าไปเล่นจนเครื่องดับนะครับเดี๋ยวแบตเสีย แต่แบตเดี๋ยวนี้ก็ไม่แพงครับ100 กว่าบาท วิธีเซตหน้าจอนะครับ จะทำได้2แบบคือกดที่หน้าจอ เนี่ยแถวแถวโลโก้มันเนี่ย กดแตะไป นี่ครับ มันมี แผงสัมผัส ที่หน้าจออยู่ด้วยผมติดไว้ตรงนี้ ผมไม่ได้ติดไว้ตรงนี้หรอกครับมันทำมาให้ติดไว้ตรงนี้ ก็เลยต้องวางไว้ตรงหน้าจอเนี่ย แตะได้2ที่ ถ้ากดแช่มันก็จะขึ้นเมนู เนี่ยครับขึ้นเมนูแบบนี้7เนี่ยคือความสว่างกดปุ่มเดิมนี่ก็ได้นะ กดปุ่มเดิม มันก็จะเพิ่มลดแสง ถ้าจะเข้าโหมดก็กดแช่ไว้เหมือนเดิม นี่ครับ แสงอยู่ระดับ5อันแรกนี่จะเป็นแสง อันแรกปรับแสงแสงปรับได้8ระดับครับ ปรับเอาแค่ประมาณแค่เราเห็นก็พอละ6พอ เปลี่ยนโหมดก็กดแช่ไว้ อันนี้จะเป็นการ ปรับแสงอีกทีมั้ง ปรับแสงให้ชัดขึ้นหรือสว่างขึ้นอะไรประมาณนี้อันนี้เป็นขาวดำ อันนี้เป็นสีเหลืองอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ปรับไว้1นะครับดีสุด อันนี้จะเป็นแนวแบบ ให้เป็นลายพิกเซลอะ อันที่สองนี่มันไม่ต่างจากอันที่หนึ่งเท่าไหร่เลย นี่แต่อันที่สามนี่เป็นลายพิกเซล ปรับไว้1ครับปกติ อันนี้มัน frame rate หรือเปล่าก็ไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจ ผมตั้ง off ไว้ on มันก็ไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลย on กับ off เนี่ย on ไว้ก็ได้ครับ พอตั้งเสร็จแล้วก็ปล่อย แล้วมันจะดับหายไปเอง นี่ก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับการ ตั้งค่าหน้าจอนะ เครื่องนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเตรียมส่งกลับ จริงๆแล้วผมยังไม่ได้รับ ทำเลยนะพวก SP เนี่ย เพราะว่าตัวเองใช้แต่พวกจอไบเตอร์ไง แล้วก็พอดี ลูกค้าเขาเจอคลิปผมนี่เนี่ยใน YouTube ว่าผมเคยทำพวก Gameboy SP อยู่ แต่เป็นจอธรรมดา จอ 001 อ่ะ แล้วก็ ตอนนี้มันมีจอที่รองรับตัว 101 แล้ว ถ้าจอ 101 เสียก็สั่งจอแบบนี้มาใส่ได้เลย ใส่ด้วยกันได้ ครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไป